คราวที่แล้วนะคะถึงได้เข้าไปนะคะแล้วก็ได้ไปเรียนรู้นะคะเคล็ดลับจากคนที่ประสบความสำเร็จมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคราวนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
เราจะทราบในงาน Expo สองศูนย์หนึ่งแปด ด้วยว่าเราจะไปเที่ยวประเทศอะไรกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายนนี้นะคะ เราจะมีงาน Expo ครั้งที่ เก้า นะคะ ที่เมืองทองนะคะ
พวกเราเนี่ยอาจจะได้ขับรถเบนซ์กลับบ้านกันด้วย
อ๋อ
One Team One Family One Jeunesse และเจอกันที่ความสำเร็จครับผม
แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ